ผมไปเจอเรื่องนี้น่าเศร้ามาก ที่ผม ไม่เคยบอกคนมาก่อนคือ อ้าวพี่ผมมาเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เว้ย พี่ผมเป็นพี่ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง ผู้ชายนะพี่ผมอะ ซึ่ง หนูแฮมสเตอร์ พี่ผมเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์จะมาไม่เลี้ยงสองตัว แต่ก็ เสียไปแล้วหนึ่ง เขาเพิ่งเสียชีวิตไปถึงวันนี้ เขาโดนแมวคาบไปครับ โดนแมวคาบไปกินแล้วผม ก็เศร้านะว่าผมเลี้ยงเขา ตั้งแต่วันแรก ที่ผมเจอเขา หนูแฮมสเตอร์ มีสองตัวตัวแรกคือ จูดี้กับ เฮียอะไรบ้าง จูดี้กับจูเนียร์ใช่เขาเป็นสองตัว หนูแฮมสเตอร์แต่จูเนียร์เขาเป็นคนตัวเป็นตัวแฮมสเตอร์ที่ ไม่ค่อยก้าวร้าวมากแต่เขาชอบกัดจูดี้บ่อยๆ แต่ แมวเขา ผมเสียใจกับการเสียใจ ที่ผมเสียจูเนียร์ไป จูเนียร์ผมกลายเป็น ผมก็เศร้านะ จูเนียร์เป็นสิ่งที่ผมถือว่า รักเท่ากัน และเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่ผมเคยเลี้ยง แต่ผมก็ต้องเสียมันไป ผมรักมันเหมือนลูก เหมือนลูกทุกอย่าง แต่ผมต้องเสียเขาไป ผมอยู่กับเขาไม่ถึงเดือนแล้ว จริงก็เดือนนั่นแหละแต่ เขาเสียไปแล้ว เสียไปตลอดกาลและไม่มีทางเขาคืนได้ ผมสัญญาไว้เลย ถ้าแมวนั่นน่ะมันกลับมาอีก ผมจะฆ่ามัน แล้วผมจะสาบานไว้เลย สาบานกับเนื้อตัวเอง ว่าผมจะเกลียดแมวนั้นไปตลอดกาล แล้วนั่นสามเดี๋ยวผมจะคิดถึงจูนี่ จูเนียร์ต่อไป จูเนียร์ก็ได้เสียชีวิตลงไป ด้วยความที่ผมไม่รู้เรื่องแล้วผมก็ไป นอนอยู่ในห้องแอร์ จูเนียร์อยู่ข้างนอกโดนแมวคาบไป กินอีกตัว ส่วนจูดี้รอดได้ อย่างปาฏิหาริย์ จูดี้เป็นตัวเดียวที่ผมก็ถือว่ารักเขามาก ผมสงสารจูดี้มากว่าเขาโดนจูเนียร์กัดบ่อยๆ แต่จูเนียร์ ผมก็รักเหมือนกันนะแต่ ผมเสียจูเนียร์ไปแล้ว ผมไม่มีจะพูดแล้ว ผมเศร้า มันตอนพูดมันต้องร้องไห้เลยเนี่ย ผมรักสองตัวนี้เว้ย เป็นหนูที่ผมรักที่สุด ที่ผมเคยมีเว้ย มันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่ผมเคยเลี้ยงเว้ย ถึงแม้พี่ผมจะเรียกดาว จะพี่ผมฝากงานให้ผมเลย แต่ไอ้แมวนั่นน่ะมันเลว มันกินสัตว์เลี้ยงตัวโหดของตัวแรกของผมมันคือไปกินจูเนียร์ ผมเศร้า ฮะ คือไม่มีจะทำแล้วไม่มีผมก็เศร้า 2-3 วันนี้คงไม่ลงคลิปแล้วแหละเพราะว่า ผมทำใจการเสียชีวิตของจูเนียร์ไม่ได้ตอนเขาโดนแมวฆ่าไปกินอ่ะ ผมไม่สามารถ ผมจำเขาไว้ต่อไปแล้วกันนะ จำหนูจูเนียร์ไว้นะ จูเนียร์คือตัวเดียวที่ผมนึกว่าเขาเป็นตัวที่ ดีที่สุดใน เห็นในกรงนะว่าเขาออกกำลังกายบ่อยๆแต่หนูจูเนียร์ก็ R.I.P นะจูเนียร์ เราขอโทษที่ไม่สามารถดูแลนายได้ ถึงแม้นายจะโดนฆ่าจะต้องจำนายเอาไว้เสมอ จูเนียร์ ลาก่อนนะจูเนียร์ Rest in peace จูเนียร์ บายครับ